NMAX เราอะ Max เอาเรื่อง สีใหม่ สวยบาดใจ เท่ Star Blue ตัวตึงยืนหนึ่ง NMAX เลยดิ
เครือข่ายศูนย์ข่าวปลอดควันจังหวัดเพชรบูรณ์โดยการนำของนางสาววานิกาหันกลิ้งผู้ประสานงานศูนย์ข่าวปลอดควันจังหวัดเพชรบูรณ์นำภาคีเครือข่ายซึ่งประกอบไปด้วยร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยนายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชนนายวิริศพลหิรัญรัตน์นายกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้แทนสมาคมสื่อมวลชนเพชรบูรณ์เครือข่ายสื่อภาครัฐสื่อมวลชนออนไลน์ในจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าพบกับดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงนายจักรินทร์นาคสำราญสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เขต 2 อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เพื่อร่วมกันวางแผนดำเนินโครงการสร้างแกนนำคนตำบลสะเดียงไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเป็นการกระตุ้นการรับรู้ถึงอันตรายและพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มผู้นำในตำบลเกิดกระแสรณรงค์คนตำบลสะเดียงไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าและเกิดความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆในการขับเคลื่อนคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าหลังจากได้รับอนุมัติโครงการจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ซึ่งการดำเนินโครงการในครั้งนี้เพื่อผลักดันให้องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงเกิดการพัฒนาแกนนำในชุมชนตำบลสะเดียงให้มีความรู้ความเข้าใจถึงปัญหาและสถานการณ์การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อปกป้องเยาวชนและประชาชนในชุมชนของตนเองให้รู้ถึงพิษภัยที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งในปัจจุบันมีการแพร่ระบาดอย่างหนักในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่เริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเปิดเผยในสถานที่ที่เป็นสาธารณะและในที่ที่ห้ามสูบบุหรี่ดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงกล่าวว่าแม้จะมีกฎหมายห้ามขายหรือห้ามให้บริการสินค้าบุหรี่ไฟฟ้าแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวยังมีปัญหาทำให้บุหรี่ไฟฟ้าสามารถเข้าถึงได้ง่ายทั้งทางตรงและออนไลน์สำหรับในพื้นที่ของตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นเป็นพื้นที่ตั้งของหน่วยงานราชการสถานศึกษาสถานที่พักทั้งโรงแรมและหอพักเป็นจำนวนมากการรณรงค์ป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้ากับกลุ่มเด็กและเยาวชนถือเป็นวาระสำคัญที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าขยายวงกว้างไปอย่างรวดเร็วทางนี้ในการพูดคุยหารือในแนวทางการจัดกิจกรรมนั้นคาดว่าจะดำเนินการในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 นี้โดยเบื้องต้นจะสร้างเครือข่ายแกนนำจากกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านในพื้นที่เป็นลำดับแรกก่อนที่จะพัฒนาแกนนำทุกกลุ่มในชุมชนตำบลสะเดียงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านสภาเด็กและเยาวชนในตำบลอย่างต่อเนื่องต่อไปทั้งนี้จากข่าวสารที่ปรากฏนะครับพบว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อเด็กมากกว่าบุหรี่ธรรมดาทั่วไป ซึ่งเห็นได้จากกรณีข่าวเด็กอิสราเอลอายุ 16 ปี เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้า ประเด็นที่น่าสนใจก็คือปรากฏการณ์ที่พบเยาวชนอายุน้อยที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเกิดปอดอักเสบรุนแรงจนเสียชีวิต ซึ่งไม่พบในเยาวชนที่สูบบุหรี่ธรรมดา ที่การเกิดโรคต่างๆนั้น มักจะมาจากการสูบบุหรี่แล้วอย่างน้อย 15-20 ปีขึ้นไป โดยที่บุหรี่ไฟฟ้ามีสารเคมีจำนวนมากที่ไม่มีในบุหรี่ธรรมดา ที่ยังไม่รู้ว่ามีผลต่อร่างกายอย่างไร บุหรี่ไฟฟ้าจึงมีอันตรายมากต่อเด็กที่ไม่สูบบุหรี่ การรณรงค์ป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้ากับกลุ่มเด็กและเยาวชนถือเป็นวาระที่สำคัญ ที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน เนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าขยายวงกว้างไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน